ไบร์ท วชิรวิชญ์ยอด follow ไอ จี เพิ่มอย่างต่อเนื่อง สอง วันพุ่งขึ้นอีก หนึ่งแสน ไบร์ท วชิรวิชญ์ฮอตแบบ unlimited จริงๆ เพราะยอด follow ไอ จี เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สอง วันพุ่งอีก หนึ่งแสน ขนาดนี้เพิ่มมาเป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านแล้ว ปังสุดฉุดไม่อยู่แล้วสำหรับหนุ่มฮอตไบร์ท วชิรวิชญ์ที่แฟนๆที่น่ารักเพิ่งฉลองครบ สิบเอ็ด ล้านผู้ติดตามในอินสตาแกรมของหนุ่มไบร์ทไปเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ แฟนคลับได้พร้อมใจกันติดแฮชแท็ก สิบเอ็ด ล้าน หนึ่งไบร์ทที่หนึ่งในใจ เพื่อร่วมแสดงความยินดียอด Follow ไอ จี เพิ่มมาเป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้าน หลังจากผ่านไปได้เพียง สอง วันเท่านั้น เรียกว่าดีกรีความฮอตไม่มีแผ่วเลยจริงๆ